มา มาต่อในเรื่องของการโลปิตาลข้อสุดท้ายละ อย่างที่พี่บอกไปในข้อที่แล้วว่า การที่เราจะใช้กฎโลปิตาลเนี่ย เราต้องทำให้มันเป็นก้อนเดียวกันก่อน ดิฟจนกว่ามันจะไม่ได้ศูนย์ส่วนศูนย์หรือตี้ส่วนตี้ ลองมาดู อ่ะ ทำให้มันเป็นก้อนเดียว เห็นไหม แล้วก็เอา x มาคูณก้อนด้านหลัง เอา โคเซกก็คือ ไซน์ก็คือ ก็คือหนึ่งส่วนไซน์พี่ก็เอาหนึ่ง ไซน์คูณทั้งบนทั้งล่าง ลองมาดู ลองมาดู ก็จะบวกกันเป็นก้อนเดียวกัน เนี่ย ก่อนที่เราจะแทนค่า แล้วก็มาดูให้มันเป็นก้อนเดียวเนี่ย อย่างบรรทัดบนสุดอะ เราก็จะเห็นว่าถ้าเราแทน x เท่ากับศูนย์เนี่ย มันจะได้อะไร มันก็ยังจะได้ ศูนย์ มันก็ยังจะได้ศูนย์ส่วนศูนย์ ข้อนี้มัน มันไม่ได้ศูนย์ส่วนศูนย์ มันอาจจะได้ตี้ แต่ฝากลองไปดูหน่อย เราจะทำจนกว่ามันจะไม่ได้ศูนย์ส่วนศูนย์หรือตี้ส่วนตี้ นี่ เราใช้การโลปิตาลแค่ หนึ่งครั้งเอง ว่าเราโลปิตาลเสร็จแล้วเนี่ย ลองดูคำตอบที่แทนมาดิ ว่าคำตอบข้อเนี่ยเราได้ศูนย์ส่วนหนึ่ง ฉะนั้น มันก็จะได้แค่เลขเลขเดียว ไม่ใช่เลขศูนย์ส่วนศูนย์หรือว่าตี้ส่วนตี้ ฉะนั้นคำตอบข้อเนี่ยก็ตอบได้เลยว่า จากการหา คำตอบของลิมิตโดยใช้วิธีโลปิตาลเนี่ย ฟังก์ชันเท่านี้เท่านี้เรามันจะเท่ากับศูนย์ เวลาทำก็อยากให้สรุปคำตอบทุกครั้ง ว่าทำแล้วมันได้อะไร เนาะ ไงข้อนี้พี่ฝากไปดูอีกทีหนึ่ง บางบางทีมันอาจจะมีจุดผิดหน่อย ลองฝากไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองมาถามพี่ก็ได้